แล้วนะครับ ที่ผมทำใจ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เอ้ย
อันนี้คือ EP 5อยู่ใช่ไหม
ไม่ EP 6แล้ว ใช่ EP 5 EP 5เนี่ย EP 5ต้องมี2ตัวนะ
ไม่ทำตอนเดียวก็จบใช่ไหมโอ้ยมันนานเกิน
ใช่ จะโลกวันไหมเนี่ย
ทำเป็น EP ทำเป็น EP ไม่คิดว่าจบ
ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดไหม แต่ที่แน่ๆคือวิ่งไปก่อนแล้วกัน อย่าเล่นเจอผีช่วยด้วย เห็นเจอตู้อะ โอเคผีไปแล้ว ฉันเจอแล้ว
กุญแจเหรอ
ใช่ รอแป๊บนะ
ไปผีลงมาไหมตาตาเข้ามาเข้ามา
ตอนนี้นายอยู่นาจาใช่ไหม
ต้องเราอยู่ที่ใช้ตัว
ตอนนี้ถ้าผีมาข้างบนบอกนะ
เจอทางลงแล้ว จะเห็นผีอยู่ข้างบน ผี
เดี๋ยวผีผ่านไปเดี๋ยว
น่าจะอยู่ข้างล่างนะ
ผีผ่านไปเดี๋ยวรีบลงไปนี่ไง ผีมาแล้ว ผีผ่านไปแล้ว
ที่ลงมาแล้วใช้กับมาตาอะไรอยู่
บางทีเดินรออยู่นี่ก่อนดีกว่า มันผียังอยู่ก็เห็นอยู่นะ
ลงมาแล้ว
ไม่เอานะ
ลงมาแล้วตาลอยมาเลย ตาตากังวลมากเลย
ไม่เป็นไร เห็นจะลงไปแล้ว
แต่น่าจะเขาอยากเดินไปหานายเขาก็ไม่กล้า
เห็นได้ขายแล้ว ชนะ ชนะแล้ว